ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเอ่อช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยลุ้นมาด้วยกัน ก็อยากบอกว่าจริงๆทุกๆคนมีมีมีความเปล่งประกายในในตัวเองทั้งนั้นเลยใช่ค่ะก็เรายังเป็นดาวดวงเล็กๆอยู่เลยค่ะก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เต็มที่ในทุกๆวันค่ะ
แต่ปีนี้ดาวสว่างมากนะ สว่างมากอยู่นะ
<laughs>
ไป
ใจฟูไหมตอนประกาศเป็นชื่อเรา
ดีใจ ดีใจค่ะจริงๆก็อยากแบบว่าเอ้ยน้องเบคจะได้หรือเปล่าพี่ฟรีนจะได้หรือเปล่าหรือว่าคนอื่นๆจะได้หรือเปล่าหรือเปล่าก็ดีใจกับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ทุกคนเก่งมาก
ใช่ยินดียินดีค่ะ
อ่ามาถึงคู่จิ้น
ครับ
นี่น่าจะเป็นรางวัลที่
สามเหรอคะสามปะ
สาม
สาม
I think so, yeah, three.
อ่าใช่
อยากได้ยินประโยคนั้นอีกครั้ง
ไปฟังเอาเอง
อะไรนะต้องแบบดังๆแล้วนะประโยคเนี้ย
รู้พูดพูดแค่นี้พูดแค่นี้พอแล้ว
หนูว่ารู้ หนูว่ารู้
อ่าเป็นยังไงบ้างสามและสามและ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็น่ารักเสมอเลย เราก็จะลุ้นๆทุกทุกรางวัลเลยค่ะแล้วก็ได้หรือไม่ได้ก็
yes
it's okay คือทุกคนเก่งมาก
ใช่
แค่ได้เห็นชื่อตัวเองในนั้นก็คือภูมิใจแล้วเนาะ
อืม
รู้สึกถึงพลังที่แฟนคลับแบบว่าสนับสนุนเรามาแบบ
รู้สึกตลอดรู้สึกมาตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกันเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ
Yeah. ใช่แม้ว่าจะเป็นไทยแฟน inter fan คนที่มาหาที่นี่หรือคนที่ดูหน้าจอก็คือ
Yes
support เราทุกๆครั้งเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ all the time you're always here ค่ะ
อืม
มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นน้อยลงไหมแบบเอ้ยเราได้อะไร
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนเดิมตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมค่ะแบบว่าในทุกๆชื่อที่มันเข้าชิงมันแบบมัน so wow แล้วก็เซอร์ไพรส์กับเรามากๆทุกครั้งค่ะ
Yeah.
เรียกว่าแฟนคลับนี่คือกราฟพุ่งแฟนคลับพวกเราคือกราฟพุ่งขึ้นไม่
กะกราฟพุ่ง อ๋อ
Yeah.
ไม่มีลงเลย
กราฟพุ่ง like mean แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ so much เรื่อยๆใช
Oh, because because of everyone เลยค่ะ
่ ก็ยินดีที่ถูกค้นพบแล้วก็ยินดีที่ถูกรัก่ค่ะแล้วก็เราอยากจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนเหมือนกัน
ใช ใช่ค่ะ
พูดขอบคุณถึงแฟนๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ไทยเนาะมี inter fan อีก
ค่ะ
Yeah.
มากมาย
So uh, I would like to thank Interfans.
อืม
You guys always support us. Like I always say, there might be some language barriers or something that may make us not understand each other, but you're always there, always trying to understand us.
yeah.
We always try to find that love language that's in between. Thank you so much for your support. And if we've never met, don't worry, we'll, we'll meet soon.